สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้มาเป็นวิดีโอนะครับ ก็ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วเราทำ AR กันได้แล้วนะโดยใช้แบงค์20 อันนี้นะไฟล์ที่อาจารย์ส่งให้แล้วก็ 3D Object ก็ขึ้นมาเป็น Augmented แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยโค้ดของ AR เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเรามีโค้ดเดียวนะคือแบงค์20 ด้านหน้านะครับเวลาทำงานจริงๆเนี่ยโค้ด AR มันจะมีหลายคลาสเช่นหนังสือเล่มหนึ่งก็จะมีหลายหน้าแต่ละหน้าก็คือแต่ละโค้ดถูกไหมครับวันนี้เราจะมาเพิ่มโค้ดกันนะครับให้มันเป็น2โค้ดโดยอาจารย์จะสแกนแบงค์ร้อยให้นักศึกษาหาแบงค์ร้อยไว้ด้วยนะครับแบงค์ร้อยเนี่ยจะเป็นโค้ดที่2เอาไปใส่ใน database อันเดิมเลยที่มีแบงค์20 ด้านหน้าอยู่นะครับเพิ่มไปเหมือนเดิมเลยแล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับใน1 database เนี่ยมันจะมีกี่โค้ดก็ได้นะกี่ target ก็ได้นะไปเรื่อยๆเลยอาจารย์เคยทำถึง50 target เลยใน1 database นะครับอ่ะเข้าที่เว็บ Vuforia ของเราได้เลยนะครับ ล็อกอินชื่อเราให้เรียบร้อยนะครับไฟล์ license นะไฟล์อันเดิมเลยเราทำแอปเดิมแอปเดียวนะครับ ไฟล์อันเดิมเลย 20B นะครับเรามาเพิ่มที่ Target Manager นะครับ นะมาที่ Target Manager เราก็จะเจอ Database เราเนอะ _db ก็คลิกเข้าไป นะครับตอนนี้มี1 Target เนอะครับมีแบงค์20 1 Target ใช่ไหมครับเราก็ add เลย add แบงค์ร้อยนะครับที่อาจารย์ส่งให้นะ100 บาทนะครับ add เข้าไป นะครับแล้วก็ ความกว้างของโค้ดก็50นะครับชื่อของโค้ดนี้ก็คือ100 บาทนะครับก็ให้เรารู้ว่าเป็นแบงค์ร้อยนะครับแล้วคลิก add นะครับมันก็จะประมวลผลนะปั๊บ เรียบร้อยนะครับ100 บาทก็เข้ามาแล้วนะครับใน Database เนี้ย db เอก 20b แล้วก็ Database เนี่ยมันจะมี2 target แหละเห็นไหม2โค้ดแหละนะครับ rating 3 ดาวด้วยกันครับดาวน์โหลดได้เลย Database เลยมี 2 อันแล้วนะมีแบงค์20 กับแบงค์ร้อยนะดาวน์โหลดมันก็จะเป็นชื่อเดิมเลยครับเอก20 บาทแล้วก็ underscore db นะครับ editor เลือกเป็น Unity Editor นะแล้วคลิกดาวน์โหลด นะครับ มันก็จะเป็นชื่อไฟล์เดิมนะครับแล้วก็เอามา replace นะครับทับอันเดิมนะครับเห็นไหม20 บาท db Unity Package เปิดมาดูมันก็อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอ่ะอันนี้เราก็งานโปรเจกต์เราอยู่ที่ไหนแล้วก็ลากไปเก็บอันเก่ามันจะมีอยู่แล้วนะแบงค์20ใช่ไหมอันนี้คืออันเก่าใช่ไหมครับที่มีแบงค์20อยู่อันเดียวแล้วก็เอาอันใหม่เนี่ยมาลากมาใส่แล้วก็ replace มัน นะครับให้มันอัปเดต ปึ๊บนะมันก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เปิด Unity ขึ้นมาได้เลย เปิด Unity ขึ้นมาได้เลย Unity ปึ๊บ ไฟล์เดิมเลยนะครับเปิดไฟล์เดิมขึ้นมาเลยนะครับมีแบงค์20อยู่อันเดียวเนอะนะครับอันนี้เราก็พอเปิดไฟล์มาแล้วปุ๊บเราก็ต้อง import asset ใหม่ import นะครับ Unity package asset import ไปที่ asset นะครับแล้วก็ import package custom package import database นะครับอันเดิมเลยนะครับอันเดิมเลยปึ๊บ อยู่ที่ไหนเนาะ Emerging Tech AR นะครับ Database ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนี้ยตอนนี้ใน Database เนี้ยข้างในอ่ะมันมี2แบงค์ใช่ไหมแบงค์20กับแบงค์100เนาะนะเพราะเราอัปเดตมันไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ Open มันก็จะแจ้งเตือนเห็นไหมมี20 บาทมีแบงค์100โผล่มาเห็นไหมแบงค์100โผล่มานะครับแล้วก็ import เข้ามาปึ้ง อีกครั้งหนึ่ง นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ import database อันใหม่นะครับเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตรง viewport ของตัว Unity เนี่ยมันยังไม่ได้โชว์อะไรแบงค์100ยังไม่มาใช่ไหมครับเพราะว่า image target ตรงนี้มันเป็นของแบงค์20นะครับให้เราเปลี่ยนชื่อ image target ตรงนี้นิดนึงคลิกมันเข้าไปนะครับคลิกที่ image target นะครับแล้วก็คลิกอีกทีนึงนะครับให้เป็นตัวกระพริบแล้วก็เขียนว่า20 บาท อ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น20 บาทแล้วเนาะนะครับนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น20 บาทแล้วนะนะครับนี้เราก็มา image นะครับ add image target ที่ Vuforia นะคลิกขวาที่ hierarchy แล้วก็มา Vuforia Engine นะแล้วก็มา image เห็นไหม image target แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น100 บาท ปึ้งนะครับอันนี้ไอ้100 บาทเนี่ยไอ้ target 100 บาทมันมาแล้วแต่ว่ามันจะทับตำแหน่งเดียวกันกับแบงค์20เลยเห็นไหมมันซ้อนกันอยู่ตำแหน่ง x y พอดีเลยให้เราลากมันออกมาหนึ่ง เห็นไหม100มันมาแล้วเห็นไหมครับ100มันมาแล้วโค้ดที่2นะครับโค้ดที่2 100มาแล้วนะครับอันนี้ไอ้โค้ด100เนี่ยถ้าใครไม่มาก็มาดูตรงนี้ คลิกที่ image target 20 บาทหรือ100ก็ได้นะคลิกที่100นะครับมันก็จะมี database บอกว่า ตรงเนี้ย database เราชื่อเอก 20b underscore db นะครับเอก20 บาท underscore db แล้วก็ image target เราชื่อ100 บาทเห็นไหม image target เนี่ยมันมี20 บาทกับ100 บาท20 บาทเป็นของอันนี้อันแรก100 บาทเป็นของอันที่2ใน image target เนี่ยใน1 database มันมีได้มากมากเป็น10 10 อันเลยตอนนี้เรามี2อันเนาะนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะอันนี้เราลองมา test กัน นะครับว่าไอตัว target ที่เป็นแบงค์ร้อยเนี่ยมันแสดงผล AR ไหมเราสร้าง cube มาเนอะ1อัน cube นะครับขยาย test ก่อนนะครับ เอาวาง ไว้บนแบงค์ร้อยนะครับ เราต้องมีเงิน120 บาทนะครับเราถึงจะเรียนวิชานี้ได้นะครับ <laughs> นะครับวางไว้บนแบงค์ร้อยอ่ะแล้วอย่าลืมนะครับ The object ต้องเป็น ชายของตัว image target ลากเข้าไปทับนะครับให้มันคิ้วเนี่ยมันอยู่เป็นลูกของแบงค์ร้อยนะครับแล้วก็เซฟสักทีหนึ่งอ่ะลองมา play ดูกัน ลอง20 บาทก่อน ขึ้นปกติเหมือนเดิมนะตัวการ์ตูน นี่มาลองแบงค์ร้อยกัน ปึ้งแบงค์ร้อยก็ขึ้นมาไหม target ที่2แต่ถ้าเราขึ้นเราเอา2อันเลยล่ะขึ้นไหมดูดิ สองแบงค์เลยนะแบงค์20ด้วย แบงค์20ขึ้น แบงค์100เลือกได้หนึ่งอัน ทีละโค้ดเห็นไหมครับ มันจะขึ้น2โค้ดไม่ได้ นะครับเลือกได้ทีละโค้ดนะครับ เห็นไหมพอแบงค์20ออกแบงค์100ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ปึ๊บ อ่ะ20มานะครับ100มาเห็นไหมครับ100มา เห็นไหมครับอ่ะนี่คือ2โค้ดนะ2โค้ดนะครับ2 Target AR ใน1 Database นะครับลองทำดูเนาะลองทำดูเนาะนะครับ อ่ะลองทำดูนะครับ เราก็ส่องโค้ดจากคอมพิวเตอร์เราได้แล้วนะเอาแบงค์100กับแบงค์20มาส่อง AR ก็ขึ้นกันแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแอป AR เนี่ยมันจะต้องรันบนมือถือนะบนเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ต้อง build ไฟล์จาก Unity เนี่ยลงไปในที่ตัวโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ถ้าเป็น Android เนี่ย build ได้เลยโดยทำแอปออกมาเป็นนามสกุล .apk เนะแต่ถ้าเป็น Apple เนี่ยมันต้องทำผ่านเครื่อง Macintosh นะครับ เครื่อง MacBook ครับ หรือเครื่อง Desktop Mac ก็ได้นะครับ มันต้องทำผ่าน Xcode โปรแกรมชื่อ Xcode เอาไฟล์จาก Unity เนี่ย build ออกมาสำหรับ Apple แล้วก็เอาโฟลเดอร์ที่ build ออกมาเนี่ยเอาไปทำต่อ compile ต่อในโปรแกรมที่ชื่อว่า Xcode บนเครื่อง Mac แล้วถึงจะ build ออกมารันบนเครื่อง Apple ได้ iPhone ได้นะครับ อันนั้นก็ มี step อีก 2-3 step ที่จะทำนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะทำบน Android ก่อนใช้ Android ก็ทำได้เลยนะครับใครใช้ Android ก็ทำได้เลยเดี๋ยวเรา build กัน วิธีการ build Android มันก็เหมือนกับที่เรา build ตัวแอป AVR แหละนะครับที่เป็น Google Cardboard นั่นแหละนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่ไฟล์นะครับ build setting ถูกไหมครับ ตอนนี้ทุกของเครื่องของทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็น PC Mac ใช่ไหม PC Mac Linux Standalone นะครับ แล้วก็ scene ข้างบนเนี่ยบางคนก็มีอยู่แล้ว บางคนก็ไม่มีนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีก็ให้ add ไปเลย add open scene คือเพิ่ม scene ที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยไว้ build นะครับ ก็ add ไปอาจารย์ก็ add ไปแล้วฮะ sample scene อันนี้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ คลิกตัว Android นะครับ คลิกบน Android นะครับ แล้วก็มาเลือก Switch Platform นะครับ จะเลือกแบบ Switch Platform คลิกหนึ่งที เลือก Switch Platform ให้สลับมาให้ไอตัว Unity เนี่ยมันพร้อมที่จะ build นะครับ ออกมาเป็น Android นะครับนามสกุล APK นะครับ มันก็ใช้เวลาประมวลผลนิดหน่อยนะ มันก็จะทำพวกอะไร environment ต่างๆสำหรับการ build ของ OS ที่เป็น Android นะครับ นะครับพอเรา switch platform เสร็จแล้วปุ๊บไอคอน Unity ก็จะเด้งนะ มันก็จะเด้งมาว่าตรงเนี้ยมันอยู่มาระนาบเดียวกับ Android แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับอันนี้มา Player Setting นิดหน่อยนะครับที่ Player Setting หลังจาก Switch Platform เสร็จแล้วนะ มาที่ Player Setting ครับ เหมือนเดิมครับ เวลา build app เนี่ยเราก็ต้องตั้งชื่อนะครับที่ Player นี่นะ Default Company ตรงนี้ให้เป็นชื่อเรานะครับ สุรเชษฐ์นะครับแอปชื่อ AR เอกเวอร์ชัน1นะครับก็ข้ามไปไอคอนเราเคยสอนเรื่องการใส่แล้วเนอะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ปุ๊บไอคอนของแอปมันก็จะกลายเป็นไอคอนของ Unity ถ้าเราใส่ก็หาภาพมาใส่เหมือนทำไอคอนของ VR นะไปทำไฟล์ไม่ได้ไปทำภาพไปทำไฟล์ภาพมาเป็น PNG นะครับไซส์512 x 512 พิกเซลนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราสนใจคือ Auto Setting นะตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา ตรงนี้Package Name เขาใส่ให้อัตโนมัติเลยนะจะเป็น com แล้วก็ dot ชื่อเราแล้วก็ dot app คือ database มันเอามาจากตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้ด้านบนนะครับถ้าใครเป็น default ไม่ได้เปลี่ยนตามนี้ก็ให้แก้นะครับเป็น com dot ชื่อเราแล้วก็ dot ชื่อแอป นะครับเรียบร้อยนะครับนี่เปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับอ่ะที่เหลืออย่างอื่นก็ไม่ต้องไปตั้งมันนะที่เหลืออย่างอื่นก็ไม่ต้องมันนะ ไม่ต้องไปตั้งมันนะครับแค่ default company ให้เป็นชื่อเราอย่างเดียวพอแล้วก็กด save ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนไอคอนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็กดปิดไปได้เลยเนาะไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วนะครับกดปิดไปได้เลย นะครับอ่ะวันนี้ลองกด build ดูนะ build นะครับ build ไปที่ไหน AAR เห็นไหมนามสกุลจะเป็น APK นะครับเราตั้งชื่อไฟล์หน่อย AKEAR นะครับ01แน่1ก็คือ build ครั้งที่1นะครับ build ครั้งที่1เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จเนี่ยเราเข้า build ออกมา test เฉยๆว่ามันรันบนมือถือได้ไหมนะครับเพราะว่าตัวแอป AR ตัวการ์ตูนเราต้องมีปุ่มนะครับกดให้มันแบบเคลื่อนไหวอีกนะครับก็ลองกด save build ครั้งที่1มาดูก่อน save build นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ build นะครับใช้เวลานิดนึง มันก็จะได้ไฟล์เป็นเอก AR 01เมื่อกี้เนี้ยที่เราตั้งชื่อนามสกุล .apk นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์เอก AR 01 apk เนี่ยโยนเข้า Google Drive ของเราเอง นะครับโยนเข้า Google Drive ถูกไหมครับแล้วเราก็มาเปิดที่มือถือเรานะครับไปเปิดลิงก์อ่ะเอาลิงก์มาแชร์ใส่ไลน์เพื่อนก็ได้หรือใส่ส่งหาตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็เปิดจากมือถือเอาลิงก์นะครับเห็นไหมอาจารย์บิวเสร็จแล้วเอก AR 01นะครับคราวนี้อาจารย์ลองเข้าไปที่ Drive อาจารย์นะครับ เอาไฟล์เอก AR เนี่ย 01.apk เนี่ยเข้า Drive นะครับ เข้า Drive เข้า Drive นะครับ Google Drive นะครับมีอบรมเต็มหมดเลยนะครับเราดูหา AR ที่มีไหม LBR ก็ได้ RBR โดยอาจารย์โยนเข้าไว้ในนี้นะครับ อาจารย์สร้างใหม่เลยเดี๋ยวงงนะครับอ่ะสร้างกระเป๋าใหม่ นะครับโฟลเดอร์ AR นะครับสร้าง นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็เข้ามาครับแล้วก็โยนไฟล์ APK เนี่ยเราโยนไปกันแล้วเนอะ AR เนี่ยเข้ามาใน Google Drive โยน AR 01 APK เนี่ยมาใน Google Drive นะครับ แล้วก็ให้มันอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไฟล์นี้นะครับในตัวติดตั้งในมือถือเนาะนะครับ มาแล้วนะครับA Power Mirror นี่คือมือถืออาจารย์นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไอตัว Google Drive อันเนี้ยนะครับ ไฟล์ APK อันเนี้ยนะครับ จากมือถือนะครับ ดูในมือถืออาจารย์นะ ดูในมือถืออาจารย์นะ อาจารย์ก็จะเปิด Drive นะครับ เปิด Drive ตึ้ง ปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเขาก่อน ครับอันนี้ ปึ๊บ ก็จะเจอโฟลเดอร์ AR อาจารย์ก็คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ AR ก็เจอเอก APK เห็นไหม AR 01แล้วก็คลิกเลย เลือกเลย ซึ่ง เห็นป่ะมันก็จะดาวน์โหลดมาติดตั้งในมือถือเห็นไหมครับเป็น Android APK อันนี้ก็รอดาวน์โหลด นะครับมันก็จะขึ้น warning นิดหน่อยนะครับเราก็ดูเราก็อนุญาตนะเพราะว่ามันเป็น แอปพลิเคชันที่ยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองมาจาก Google App Store นะมันติดเป็นแอปแบบทำเองอะไรเงี้ยมันก็จะเตือนหน่อยว่าคุณจะติดตั้งไหมอะไรเงี้ยนะครับเหมือนเราทดลอง VR เนอะนะครับ มันก็โหลดมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมมันบอกว่า do you want to install this application คุณต้องการติดตั้งหรือเปล่าแล้วก็ install นะครับ เอก AR เห็นไหมครับชื่อแอปนะเอก AR AR เอกถูกไหมครับ แอป install เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วกด open นะครับปึ้งมันก็จะเปิดกล้องหลังมานะเห็นไหม นี่ก็ขึ้น Splash Unity มาเนอะ แล้วมันก็จะเรียกกล้องหลังมันจะขึ้นมาก่อนว่าคุณอนุญาตเนี่ยให้มัน record หรือมัน take a picture ไหมให้มันถ่ายรูปไหมแล้วคลิก allow มันเลยด้านบนอนุญาตครับเพราะมันขอเข้าถึงกล้องของมือถือ ถูกไหมครับเห็นไหมเนี่ยมาแล้ว เห็นไหมครับนี่คือกล้องหลังอาจารย์ทีนี้อาจารย์ก็เอาแบงค์ร้อยมา แบงค์ร้อยดูสิ AR โผล่มาเห็นไหม AR โผล่ขึ้นมาแล้วบนมือถือแบงค์ร้อยเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้แบงค์20แบงค์20ออกไปก่อน แบงค์20ปึ๊บ อยู่ไหนแบงค์10ตัวการ์ตูนออกมาแล้วอยู่มุมนี้เห็นไหมครับ เป็น AR แล้วก็มีลายน้ำบูโฟเรีย นะครับเห็นไหมครับ อาจารย์ก็วางคู่กันอาจารย์แบงค์ร้อยมาวางด้วย แบงค์ร้อยเห็นไหมแบงค์ร้อยพอส่องมาที่แบงค์ร้อยมันก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม มาให้พอส่องมาที่ตัวแบงค์20นะตัวการ์ตูนมาขึ้น คือขึ้นมางี้เราน่าจับเห็นไหมพอโค้ดมันอยู่แนวนอนแล้วเนี่ย ตัวการ์ตูนเราน่าจะจับตั้งเนอะแล้วก็ไปแก้แล้วก็บิ้วใหม่ก็ได้แล้วก็ตัวการ์ตูนมันน่าจะมีแบบว่าพอเรากดปุ๊บตัวการ์ตูนมันก็จะออก action นู่นนี่นั่นหมุนได้กระโดดได้นะครับวิ่งได้หรือตบมือหรือสวัสดีครับไปทำใน Mixamo ก็ได้ นะครับ นี่คือ AR ที่บิ้วบนมือถือแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวพอลอง build AR แล้ว test ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ run ได้หรือ run ไม่ได้ยังไงก็กลับไปดูนะว่าเราผิดพลาดตรงไหน ถ้า run ได้ปุ๊บถ้า run ได้แล้วเนี่ยส่งไอแอป AR มาใน Microsoft Teams เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด assignment ไว้ให้นะครับ ให้เป็นการบ้านนะครับ ไปลองทำดูนะครับ ไฟล์ AR ไฟล์แอปมันก็อยู่ในที่ตัวแอปพลิเคชันเราเนอะอยู่ในมือถือเราเนอะเนี่ยนะอันล่างเนี้ยเห็นไหมครับ ไฟล์มันอยู่นี่นะครับ โอเค